Through ball, first touch, even pass. Right, concentrate, listen carefully, and okay, let's start.
ไปเข้านี้เข้านี้
And training camp. King transition, 1v1, through ball, first touch, even passing, concentrate, our you get technique. Okay, let's start.
มาครับกินน้ำก่อนเลย30 วิมา เสร็จแล้วยืนที่ marker สีขาวเลย3กลุ่มครับกลุ่มละ8
สายนี้น่าจะกินตับเยอะแน่เลยเนี่ยสายไม่แบ่งตับให้เพื่อนแน่เลย
ตั้งใจตั้งใจยืดให้สุดพยายามยืดให้สุด เยี่ยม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 มากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มาตั้งมือเจอย่าง
เยี่ยม
นักบอลได้คนละสอง
จะกลับไปจะกลับไปพยายามต่อเนื่องนิดนึง ต่อไปเข้าด้านในเลยอัพ
เสื้อพี่ไม่มีนะจ๊ะแต่กูขโมยได้ใช่ไหม เงินก็มีเหลือสองลูก
เยี่ยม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 ดีมาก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 ต่อเนื่องมาต่อเนื่องมาต่อเนื่องมา
ปีหน้าน่าจะโดนแบนแล้วแหละ
กลับกลับกลับต่อไปเข้าด้านในปิดตัวอัพมา
เห็นบอกปีหน้ากินหมูแบบ
เปลี่ยนด้านมาเลยเปลี่ยนด้านมาเลยต่อไปซอยเท้าลงขวา balance ซอยเท้าลงซ้าย balance กลับไปเสร็จ
กดฮึบ หนึ่งเข้ามาเซตฮึบ
เสร็จแล้วต่อเนื่องเลยไปตรงนู้นเหมือนเดิมเปลี่ยนด้านตรงนู้น
สอง เซต สาม
เปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายมา
สี่ กี่ลูกหกหกหก ห้า โทษพี่ โอเค สาม เก้าดิอย่าล้มตัวเก้าเก้าแล้วพุ่ง
ไปเอาแล้วต่อไปเปลี่ยนด้านเลยครับไปอัพไป เยี่ยมทำให้เร็วทำให้เร็วเยี่ยมดีมาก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 
Quickly. Up.
เนี่ย
Yeah. โอเคเดี๋ยวก็ค่อยเดินขึ้นมา มาเริ่มที่กลวยตรงนี้ครับมา Yeah.
Okay, guys, come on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 . Two group, two group. Take it. Over. First touch. Come on, up.
People, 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 first touch, touch, yes, yes.
Come on. Up. Timing, communication.
Keep flow, keep flow, keep flow, Sama. First ball, speed.
Come on, don't let the ball bounce.
Nice. One.
Good, good. Come on.
Yes, finish. Yes. First touch, yeah. Hoop.
And can you
แล้วก็เล่น จังหวะ เดียว
play one touch reverse forward
ครับจังหวะเดียวขึ้นหน้า
into striker, okay? And then go to support him, okay?
ครับแล้วก็ไป support X อีกที เล่นด้านหน้าเล่นด้านหน้าหุ่น
Up, lay up.
support หน้าหุ่น
One touch. กำลังไป Same, same, speed ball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 . Up. No problem.
Quality, quality, quality.
One touch and continue, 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 continue.
Lots of speed. Up.
Go, Thiago. Yes. Yes.
One last one. Up.
เดี๋ยวท้ายเกมไม่มีสมาธิเลย เล่นเล่นเล่น
ไอเราก็นึกว่าไม่เป็นไรแล้ว
มา
ไอ้อันแม่งเล็งโจ้ไอ้เหี้ยไม่ได้เล็งประตูนี่หว่า
มอสสีชมพู ทีมซี3คนลงไปเป็น target กับตัวฟรีข้างใน1คน
Middle one. Outside.
โรชา
Two.
บลู มอส สีชมพู3คนว่าตรงกลางก็ได้
Quickly, side, side, เร็วๆเลย Up, up.
ปิด target
อย่างนั้นลุกเร็ว เซ็ตพร้อม เอาไปดักอีก เซ็ตก้าวแล้วพุ่งไม่ใช่ล้มตัวลงไปเฉยๆมาเอ๊บ
เบรก
อะไรวิดีโอ อีโปรุ่นสไปเดอร์700 กว่าบาทเท่านั้นของถูก ของดีของดีไม่ต้องแพงจัดไปอีโป <laughs> หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยสายวะ
กูด เร็ว พี่เบา